สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พาป๊าป๊ามากิน ยำมาม่าอันนี้จานฝรั่งนะ โอ้สีสันแดงไม่แพ้กัน อุ้ยแต่ป๊าป๊าไม่มีไส้กรอกเด้อดูจานเมีย
อร่อย
อร่อย
Misschien.
ไม่ชิ้น ยำมาม่านะคะแซ่บๆปูอัด กุ้งเนาะแล้วก็ฮอทดอกนะคะ แต่ว่ายายจ๋ามีของแถม ไส้กรอกฝรั่งแก้เผ็ดป๊าป๊าอิบยา มารู้ไหมตอนใส่จานลืมอะไร หั่นต้นหอมผักชีไว้ ลืมใส่พะนะ ราดมาเลยนะ มาค่ะพี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วมาแซ่บด้วยกัน เผ็ดนะน่ะ โอเคไหมป๊าป๊า นี่พาฝรั่งกินเผ็ดอีกแล้วนะคะ
Zo.
มาม่าหั่นใส่แก้เผ็ดหน่อย ไปทำอย่างนี้อืม แกก็จะ หั่นแต่งนิดนึงอืม เก่งกี่เจ้า อืม Moet zo eten lekker. อืม
Allemaal. Worst, knakjes, alles door elkaar.
อืม หนูมามาม่าจะใส่คืออักอืมหมูสับแต่ว่าไม่ใส่ละวะ Je moet niet kapot maken, je moet trek zo. Ja.
Zo toch? Toch mooi eten. Dat is zo.
บอกเลยว่าจี๊ด เผ็ดไหม อืมโอเค <laughs> ถามว่าเผ็ดไหมบอกว่า <coughs> เก่งหัวเผ็ดมาลองของเมียสิ อืมแซ่บนะพี่น้องจ๋า ฝรั่งมากินแซ่บ อย่าครักพิกันเอเตนะ
Niet mooi.
อื
Niet mooi.
นิดน้อย <laughs> อย่ามุ้นเส้นยำมาม่ากินได้นะคะ อืม สะใจ อืม แค่เผ็ด <laughs> อืม มันต้องอย่างนี้ต้องมีแหงนะคะ เดี๋ยวฝรั่งน้ำมูกไหลสั่งขี้มูกให้เบิ่งนะ อืมเปรี้ยวเผ็ดเค็ม ไม่ออกหวานนะคะ อืม ใช้มือเลยป๊าป๊า หันจะปักคุณจ้ะ อืม ทำอาหารให้ฝรั่งนะคะ ถ้าเป็นผัดผักหรืออะไร พริกสตาร์ทจากเจ็ดเม็ดขึ้นไปนะ อืม เจ็ดเม็ด นั่นคือโควต้าของเขานะ อืม
Mhm.
อืม ป๊าป๊าน้ำมูกไหลแล้ว บอกไม่เผ็ด
Toch niet regen, hè? Buiten.
อืม
Te donker natuurlijk.
แดดมาแป๊บเดียวก็มืดแล้วนะคะ ตอนนี้
Te werken bij.
อือหือ ป๊าป๊าทำงาน ซ่อมลงรถ อืม ดีเดอร์กับประตูเขาเรียกมือจับ หัดนะ อืม
Slokjes sokken.
อืม มือจับ
Ik kan nog niet kijken.
มาดูกันนะคะ ว่า ฝรั่งหรือไทยจะหมด เนเตอร์ไปกัน
Handy man.
อืม <laughs> มุกไหลแล้ว เผ็ดไหมป๊าป๊าเผ็ดไหม
Mm.
อืม น้ำผัก กินผักด้วยจะแก้เผ็ด That's good for COVID weg. อืม ค่าโควิดนะฮะ
Covid, ik heb geen COVID.
อืม ไม่เป็น
Ik ben ziek is.
อืม เขาไม่ได้ป่วยแล้วงั้นยา เวทจ้ะ อืมแก้เผ็ด
Mm-mm.
อืมอืม อืม
Een koe,
เอาก่อน วาง อืม
Ja.
ช้าๆไอ้รู้รู้ ไม่รอแล้วตัวใครตัวมัน
Nee.
อืม
Een kleine koe ook.
อืม เนี่ยอะไรนะกุ้ง กุ้งใหญ่หมด กุ้งใหญ่ไม่ลดราคาสามีไม่ซื้อกุ้งใหญ่มาให้กินนะคะตอนนี้ อืมเคนโปรโมสิ
Mhm.
เคนเคนกุ้งใหญ่อะ ป๊าป๊าซื้อกุ้งเล็กมาให้แม่กินแล้ว
ยี่สิบ euro toch?
อืมยี่สิบยูโรแพง <laughs> ช่วงนี้กินตัวเล็กไปก่อนนะคะ
Dat zijn dingen met de zeebaars, zijn cora,
อืม
zeebaars,
เดี๋ยว
maar acht euro de kilo.
อืม ปลาแปดยูโรยังแพงอยู่วักมา
Ik kan beter wachten per stuk.
เนี่ย ยังมีอยู่ไอ้แคบนกเว ยังมีอยู่แปดยูโรยังแพงต้องรอหกยูโรก่อนแต่ว่าเวลาเขาลดราคาแบบนั้นก็จะซื้อเยอะๆแบบหกกิโลนะคะ อืมเขาบอกว่าปลาลดแล้วนะแต่แปดยูโรอยู่
Ik denk, was dat hoeveel keer? negenentwintig, dertig euro voor zes kilo zeker?
เด็ดติด
Of vijf kilo.
สิบกิโล
Nou, dat was zeven, acht vissen, zeven kilo.
สิบยูโร
Oh ja, maar hoeveel vis dat toen? Tien vissen.
โอ้เมอืมไม่เยอะหกกิโลอ่ะ นะเราลดอย่างนั้นเลยอาจยาว แสงแดด อักเตอร์ปะปาแฮปโซนเหรอ
Mhm.
อืม อืมแซ่บพี่น้องจ๋าหมดแล้วนี่ อาหารวันนี้
Nog geen hapje, dus is goed.
อือหือ สู้ตายนะฮะ เกือบหมดเหมือนกัน เอ็กเตอร์ปิกันเนี่ย เผ็ดไหม ป๊าป๊าไหว <laughs>
Nou,
อืมเก่งมากป๊าป๊า แซ่บ ป๊าป๊ามากินแซ่บ
dat is goed dan.
อืม กุ้งตัวเล็ก กุ้งน้อย
Het is wel verschil. Nee.
<laughs> จริง รสชาติก็ผิดกันนะตัวเล็กอ่ะ อืมคุณมาร์คโอ๊กกับเปล่า
Ja.
อือ หือ
Ah, dat is één hap en is binnen. Een ander beetje.
เนี่ย
Mm.
ตัวใหญ่ก็จะหวานกว่านะคะ อืม เขาเรียกว่าตาโตกว่าปาก
Eén.
อิ่ม <laughs> เหลืออยู่นิดนึง บอกอิ่ม เหลืออยู่หน่อยนึงนะคะเพราะจานพูนๆเนาะ โอเค อิ่มก็หยุดป่ะป๊า
Goeie goeie.
อืม
Slim.
ป๊าป๊ากลัวปุ้ยปุ้ย
tweeduizend tweeëntwintig.
<laughs> โอเค
Nu, um, ook
เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่บอก มาม่าจะเท่าป๊าป๊า
Kousen. tachtig kilo kousen.
ตักกี่กิโล แปดสิบกิโล
Vet zitten.
อืม มาม่าจะตามป๊าป๊าทันแล้วเนาะ
Het is goed. Zeer goed.
อืม วันนี้ป๊าป๊า last dag holiday นะหมอเราขึ้นตรุกแวะกันวันสุดท้ายวันหยุดเขานะคะ
Yeah.
พรุ่งนี้วันจันทร์ก็กลับทำงานแล้วเนาะ เพราะว่าตอนช่วงปีใหม่ คริสต์มาสอยู่บ้านนะคะ หนึ่งอาทิตย์
Straks moet je maar zeggen wat het liefde hebt om die tulpen,
โอเค
die planten.
โอเค เดี๋ยวไปดูกัน อ่า ปิดท้ายสั่งจมูกให้ดูแล้วพี่น้องเอ้ย
Dus dat ga ik even
อืม
Ja. Ja.
สวัสดีครับ อิ่มแล้วไปไหนปะปะ
Hm?
อืม เขาไปทำงาน วันนี้เขาใส่ชุดทำงานนะ เก็บไอ้ลงลงรถ ทำความสะอาดลงรถ แล้วก็
Willen jullie straks bloemen
เปลี่ยน
planten?
มือจับ
Dan kan met mama in de tuin bloemen planten, tulpen.
ลงรถหักนะคะ
Ik zie nu planten, mama.
แล้วเดี๋ยวไปปลูกดอกไม้กันหลังบ้านเนาะ
Geel, rood, oranje.
ดอกไม้ อ่า ออคิเดะ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอะ ทิวลิป ทิวลิป ว่าช่วงนี้ทิวลิปต้องเอาลง ซื้อไอ้หัวมาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะเดี๋ยวมีนาเนาะ มีนาเริ่มมีแสงแดดเขาก็จะออกนะคะ แต่รู้สึกจะโป่งละ เดี๋ยวมาตามชมกันนะ อืม อืมโอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะพาฝรั่งกินแซ่บอีกตามเคยยำมาม่าแซ่บๆนะเนาะขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมากินต่อนะคะ อืม